ค่ะสวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ 9 กันนะคะ ก็คือเส้นสัมผัสวงกลมจะต้องตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดสัมผัส คืออันดับแรกนะคะ เราเห็นว่าเราจะมีเส้นตรง AB เป็นเส้นสัมผัสของวงกลม แล้วก็มีเส้นสัมผัสวงกลมก็คือจะต้องตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดสัมผัสก็คือจุด P แล้วเราจะมีจุด Q บนเส้นตรง AB ก็คือให้เป็นจุดใดๆ ซึ่งเราจะต้องการพิสูจน์ว่า มุม OPQ เท่ากับ 90 องศา จากรูป จะเห็นได้ว่า OQ จะเท่ากับ OR บวก RQ ก็คือ OQ ก็คือเส้นนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีค่าเท่ากับก็คือมีค่าเท่ากับ OR บวกกับ RQ ก็จะได้ว่า OQ อ่ะมีค่ามากกว่า OR เนื่องจาก OP เท่ากับ OR ก็คือเป็นรัศมีของวงกลม ก็คืออันนี้นะคะ OP แล้วก็อันนี้คือ OR ค่ะ มีค่าเท่ากันเพราะว่าเป็นรัศมีของวงกลม ดังนั้น OQ มีค่ามากกว่า OP นั่นคือ ระยะทาง จากจุด O ไปยังจุดใดๆ บนเส้นตรง AB ยาวกว่า ระยะทาง จากจุด O ไปยังจุด P ฉะนั้น OP ของเรานะคะ จะเป็นส่วนของเส้นตรงที่สั้นที่สุด ทำให้ได้ว่า OP จะตั้งฉากกับเส้นตรง AB จึงสรุปได้ว่า มุม OPQ มีค่าเท่ากับ 90 องศานั่นเอง ค่ะสำหรับทฤษฎีบทที่ 9 ก็พิสูจน์จบลงไปแล้วนะคะ